สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยคือเก่าเช่นเคยครับ เอาบรรยากาศช่วงเช้าสำหรับมื้อนี้นะครับผม ต้อนรับพ่อพี่น้องชาวอีสานทุกหูทุกคน เข้าสู่ ตู้ลมหนาวสำหรับภาคอีสานหนาวนะครับผมแต่ว่า ภาคอื่นเพิ่นสิหนาวบ่จักเพิ่งหนาวมาบ่กี่มื้อนี่นะครับผม แต่ว่าความหนาวก็บ่แม่นสิ่งสำคัญหรอกครับผมบ่แม่นประเด็นว่าต่อสำหรับประเด็นมื้อนี้นะครับสำหรับFC นี่ถามมาหลายเหลือเกินในส่วนของเลขคุณแม่ขอนแก่นหรือคุณแม่จิตสัมผัส หรือเลขปูชีวกนั่นเองนะครับคันมี ผู้ใดมีโอกาสได้ไปติดตาม คลิปของแอดนะครับหรือว่าคลิปของทีมงานเฮาเนี่ย ก็สิรู้ว่า ปูชีวกนะแม่นไผ เลขที่ถือมา13งวดเนี่ยที่ว่าเทวดาหรือว่านางฟ้ามาให้เนี่ย ได้ตัวใดแต่ว่า ขอบอกตามตรงนะครับว่าถามกันมาหลายเหลือเกินมื้อนึงรับโทรศัพท์เป็นร้อยสายนะครับสำหรับ ตัวเลขของ สำนักนี่ นะครับซึ่งคุณแม่เพิ่นก็ บอกว่าตัวเลขนะมันเพิ่นให้มา10กว่างวดแล้ว นะครับซึ่งสิเป็นเทวดามาให้มั่ง ปูชีวกมาให้มั่งเนื่องด้วยว่าเพิ่นเป็น ผู้ปฏิบัติเอาง่ายๆว่าปฏิบัติจังไดปฏิบัติก็นั่งสมาธิ ซึ่งคุณแม่เองนี่เพิ่นเป็น หมอที่ปัวคนนะปัวเส้นปัวเอ็นปัวอีหยังจังซี่เพิ่นวางสั่นนะครับตามที่แอดได้ไป มีโอกาสได้ไปเว้าไปจาได้ไป พูดไปคุยเพิ่นเมื่อนั้นเนี่ย แอดไปพ้อเพิ่นอยู่ วัด อาจารย์วัดป่านะครับอาจารย์วัดป่าเพิ่นก็รักษาคนคือกันเมื่อนั้นคุณแม่เพิ่นก็มาเหยียบ ไฟนะครับ มาเหยียบไฟมารักษาน้ำอาจารย์คุณแม่เพิ่นก็บอกว่าเบาตนเบาโตดีอยู่ว่าซั่นก็ต้องเข้าใจครับผมเอาเป็นหมอคือบ่รักษาเจ้าของเพิ่นสิว่าในส่วนของหมอเนี่ยครับต้องเข้าใจว่า หมอเหยียบหมอนวดเนี่ยมันนวดให้เจ้าของบ่ได้ครับผมแต่ว่าคันหมอยายังเอายามากินได้ครับอันนี้ต้องแจ้งกันก่อนบัดสิว่าหมอจังได๋คือมาหาหมอเพิ่นสิว่าเนาะก็คือการ ขี้ดินเข้าตาแล้วเอาออกจากตาเจ้าของบ่ได้ต้องอาศัยผู้อื่นเอาออกให้ เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อนั้นก็เลยมีโอกาสได้เว้าได้คุยซึ่งเมื่อนั้นนะครับแอดก็สิ ย้อน หลังให้ฟังจักหน่อยคือเท้าความให้ฟังจักหน่อยมื้อนั้นเพิ่นให้มา8กับ2แม่นบ่ มื้อนั้นเพิ่นให้มา8กับ2ให้ว่า กับว่าเทวดานี่ละมาให้นะ เทวดามาบอกทุกงวดทุกงวดนี่ละเพิ่นว่า เมื่อนั้นมาให้8ไปให้8ไว้กับ2ไว้ นะครับแอดก็ได้มีโอกาสได้เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้ แต่ว่าโทรไปก็บ่ติดนะเพิ่งโทรติดนี่แหละครับผม ก็มีโอกาสได้ สอบได้ถามได้เว้าได้คุย ว่าเทวดามาอีกไปปู่ชีวกมาอีกไปแต่ว่าสำหรับงวดนี้นะครับก็สิเว้าสู่ฟังวางสิ เลขเนี่ย ได้มาถึง3หม่อง เลขก็จะเป็นเลขปู่ชีวกแน่ นางฟ้านี่มาบอกแน่จังซี่ล่ะครับเพื่อนแนวเพิ่นเป็นผู้ที่สื่อสารแนวหมู่นี้ได้จนแอด ตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าคุณแม่จิตสัมผัสนั่นล่ะอันนี้สิจริงเท็จซ้ำใดก็ให้ใช้วิจารณญาณนำในการรับชมเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคันคนเฮาบ่ประสบเฮาก็สิบ่รู้ได้ว่ามันบ่เกิดกับตัวเจ้าของนี่บ่ฮู้ดอกว่าเป็นจังได นะครับลางเทื่อเขาก็สิว่าเฮาบ้าพุ่นล่ะคันบ่เกิดขึ้นกับเฮาในสิ่งเหล่านี้นะครับอันนี้บังเอิญคุณแม่เพิ่นมันเกิด กับเรา จังซี่นะครับเราสื่อสารได้เราสัมผัสได้นะครับ บังเอิญมาสัมผัสกับมาสัมผัสเรื่องตัวเลขตัวเบอร์บัดนี้ก็เลยเข้าล็อกแอดเลยบัดนี้กัดโลดนะครับผม แอดก็เลยได้ถ่ายทำนำเสนอให้พ่อพี่น้องอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับในส่วนตัวเลขเนี่ย <coughs> คุณแม่เพิ่นก็เปิดเผยว่าเลขมันมาจาก3ที2ที3ที4ทีลังงวดนะ ซึ่งที่ อันแรกนี่ก็คือ เป็นเลขปูชีวกนะครับผม เลขปูชีวกสำหรับ งวดนี้เพิ่นมาให้เป็น680กับ35ครับจดเด้อพ่อพี่น้องเด้อจดเตรียมปากกามาจดครับผม เตรียมปากกามาจดเลยครับ ปูชีวกนะครับมาสื่อสาร มาสัมผัสกับแม่ จิตสัมผัส นะครับคุณแม่ขอนแก่นจิตสัมผัสเนี่ย นะครับ มาได้680ครับผม680กับ35นี่คือเจ้าแรกนะครับที่มาสัมผัส
ล่าง
ล่างนี่คือ35เด้อครับเด้อ ต่อมาบัดนี้ ที่เด็ดอยู่หม่องนี้บัดนี้ที่เด็ดอยู่ พระอินทร์ บ่แม่นพระอินทร์เขาเจ้าเอิ้นว่าเทวดาหรือนางฟ้านี่ล่ะเราว่า แอดก็ขอโทษขออภัยนะครับคันเว้าบ่ถูก เอาง่ายๆว่า บ่เทวดากับนางฟ้านี่ล่ะมาบอก สำหรับงวดนี้ ให้861กับ059 ล่างกับ89ปัดโทษ ว่าหลายครั้งแน่แต่
โอ้ยเมื่อวานออกเลขล่าหมดแล้วตรงๆเลย059
เขียนไว้นะครับเด้อ เลขนางฟ้า ให้861กับ059แล้วก็ล่าง89นี่ในส่วนของเลขนางฟ้าเลขเทวดามาบอกวันเถาะแต่ว่ากะเราบอกว่าเลขที่เขาดูเนี่ย คือเลขนางฟ้ามาบอกเพิ่นวางซั่นเด้ ลังเทื่อปู่ชีวกมาบอกกะสิสลับกันบอกครับผมลังงวดกับปู่ชีวกมาบอกถึกลังงวดกับนางฟ้ามาบอกถึกลังงวดกับปู่เทพท้าวเวสสุวรรณมาบอกถึกว่าซั่นเพิ่นว่ากะสิสลับสับเปลี่ยนกันไปซึ่งหลายคนมาให้ นะครับหลายคนก็มาบอก ฝันเกี่ยวผู้นั้นฝันเกี่ยวผู้นี้ผู้นั้นก็มาบอกผู้นี้ก็มาบอกมันก็เลยเป็นเลขหลายโตพ่อแม่พี่น้องฉะนั้นแล้วก็ลองเอาไป พินิจพิจารณาไปวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับผมเพราะว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมความสิลงทุนซะแล้ว เนาะ บาดนี้ในส่วนเลขท้าวเวสสุวรรณนะครับผม จะมีมากคือกันงวดนี้ก็ได้โอ้ มี4สำนักเลยบัดนี้มาบอกเล่าก็ได้672ท้าวเวสสุวรรณก็ได้672เด้อซื้อไว้เด้อว่าซั่น ปู่เวสสุวรรณว่า154พร้อมว่าซั่นอย่าลืม05ว่าซั่น นี่ครับผม ท้าวเวสสุวรรณปู่เวสสุวรรณเท่านี่ก็672 154กับ05ครับผม นี่ปู่เวสสุวรรณเปลี่ยนสั้น ในส่วนเลขก็ได้ บ้านนี้เป็น เจ้าสุดท้ายก็คือปู่ชีวกมาบอกนี่ มีองค์หนึ่งมากับปู่ชีวกอีกดิเพิ่นว่า
องครักษ์บ่ค่ะ
เป็นอาจจะเป็นองครักษ์หรือเป็นไผก็แล้วแต่หรือหมู่เล่ากับบ่จัก อันนี้ก็ได้ มาให้คือกัน ว่าตัวมันสิเตรียมหน้ากระดาษพุ่นตัวหลายปู่หลายนี่
แต่ว่า เลขก็คล้ายๆกันนี่ล่ะเนาะ
องค์ที่มากับปู่ชีวกบาดนี่มี461 153กับ92ครับผมเอาอีกรอบนึงเนาะ461 153กับ92นี่ครับผม ท่านบอกครับว่าท่านกะลี่ครับเบิ่งไหม เพราะว่าคลิปวิดีโอที่เฮาลงไปแล้วเนี่ยสามารถดูซ้ำได้หลายๆรอบเป็นร้อยรอบ จนกว่าเฮาสิเข้าใจจนกว่าเฮาอ๋อถึงบางอ้อ วันต่อไป ซึ่งงวดนี้ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง การที่เว้าไปแล้วมันก็หลายหลายโตอยู่ นะครับเพราะว่าหลายตัวเพราะหยังหลายตัวเพราะว่ามันหลายสำนักเด้
เพิ่นให้เน้นเนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นมาให้เนี่ย <coughs> มาให้ ไว้น่ะคือสาม สิเอิ้นว่าสามใดนะสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุ่นละไปมีปู่ชีวก
สี่องค์
แล้วก็ปู่ที่มา กับปู่ชีวกนี่องครักษ์ปู่ชีวกนี่บ่คือจังไดแล้วก็นางฟ้า พระอินทร์นางฟ้าหรือว่า
เทวดา
เทวดานั่นล่ะไปเพิ่นเอิ้นได้หลายชื่อเนาะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สี่องค์ตัวนี้ค่ะ
ให้ว่าเป็นสี่ค่ายสี่สำนัก ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณามัก สำนักใดก็ลองเบิ่งครับผมแต่ว่าบัดนี้
นี่เนาะ
เพิ่นบอกว่าเลขที่เข้าบ่อยนี่ก็คือปู่ชีวกกับนางฟ้า กับเทวดานี่ล่ะเลขเข้าบ่อยซึ่งเลขปู่ชีวกก็คือ680กับ35เท่านั้นปู่ชีวกให้เม็ดเดียว นะครับ680บนล่าง35ครับ ส่วนนางฟ้าก็เน้นไปที่861กับ059กับ89ล่างคือกันครับผม89ก็เป็นล่าง
เลขติดแปดหลายเนาะ
ให้ว่าการลงโตนะครับครับที่เพิ่น ให้ไว้ตั้งแต่ ต่องวดนะครับเพิ่นมาบอกว่ามา8 8มาแท้เพิ่นว่าจั่งซี้ เลขเทวดา มาให้ไว้8ว่าซั่นครับผม บัดนั้นเพิ่นมาเน้นย้ำให้เลข3ตัว2ตัวนี่ก็ตรงกันอยู่8คือกัน ติด8หลาย ฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องมักตัวใดก็เอาไปวิเคราะห์ไปพินิจพิจารณาเบิ่ง คาเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัยมื้ออื่นคาเทีย ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศล ในส่วน ทางอาจารย์ วัดป่าหรือทางใดก็แล้วแต่คันได้โชคได้ชัยแล้วเฮ็ดบุญวัดใดก็ดีเบิด เป็นการทำบุญต่อเงินทำบุญต่อโชคต่อลาภครับผม เอาล่ะครับผม เอา วันนี้ก็สิโชว์รถบ่เลขเขียนแล้วไปเอาเขียนแล้วก็โชว์ตัวบัด ได้จักนาทีแล้วบุล่ะ
10แล้ว
นะ
10แล้ว
นี่ครับผม ซูมเข้ามาเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆให้พ่อพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆมีเลขอะไรในมือบังบ่นี่
ชัดเจน โอเค ชัดเจน
ก็เห็นหน่อยมั้ง ข้างพิงก็เห็นค่ะ
เขาเห็น
เอามือออกเนี่ยค่ะ บัง05เอานี่เอานี่ มันจังไง โอ้ยบ่เห็น ทางนี้ก็มี
05 05บ่ทั้งข้าง05เด้อค่ะทั้งข้าง ทั้งล่าง05
บ่เห็นกล้องนี่บ่เห็นแล้วเด้อค่ะ
เป็นแนวทาง เหลือเลข อันนั้นบัดนี้เหลือเลข ของบุญพารวยนี่แหละเลขสูตรบุญพารวย แล้วก็เหลือเลข แปดอรหันต์ของอาจารย์วัดป่าเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวถ้าตาม ติดตามคลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องเด้อหลังจากลงคลิปนี้แล้วก็สิเป็นคลิปต่อไปก็คือ นั่นล่ะเลขชุดเต็ม ของบุญพารวยนะครับเลขคำนวณ แล้วก็มีทั้งอาจารย์วัดป่าครับผมโอเคครับผม